ไม่อย่างนั้นนะ
สวัสดีค่ะสาวๆ Socialcam วันนี้มี guest รับเชิญมานะคะ คือน้องเพกาพาชิมค่ะ
เพกาเองค่ะ
วันนี้จะมาจัดรายการพาชิมที่ไหนดีเออ
ค่ะ ชิมที่ S&P ค่ะ
มีเมนูอะไรแนะนำคะเด็ด
เยอะแยะไปหมดเลยจำไม่ได้เหมือนกันชื่ออะไรก็ไม่รู้เอาดูเอาดูเอาดูเอา
ๆอันนี้คือ
เป็นแนวตลกนะ
อันนี้กระดูกหมูเนาะแกงส้ม
อืม
อันนี้เป็นข้าวผัดอเมริกัน
อืม
ข้าวซอยไก่ค่ะ
ข้าวซอยไก่ อันนี้ทานอะไรคะเพกาทานอะไรคะ
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันค่ะเพกาสั่งก็บอกว่าอร่อย
ข้าวผัดน้ำพริกแซลมอนค่ะ
รสเด็ดดวง
แซลมอนน่าทานมาก
เขาบอกว่าเด็ดดวงมากที่เนี่ยเด็ดดวงไม่เด็ดสู
วันนี้เป็นวัน
แซ่บเวอร์
holiday เบาๆ
ของ คุณเมริน่าค่ะ
อีกสองคนไม่ประสงค์ที่จะเปิดเผยชื่อนะคะเราก็เลย
ไม่ ไม่กล้าค่ะ
เอาล่ะรับประทานอาหารกันดีกว่าเนาะมีอะไรพูดนิดนึงเป็นเกรสของเจพูดนิดนึง
ไม่ ก็หลังจากนี้ก็คงไม่ว่างแล้วค่ะเดี๋ยวนั่งแกะซิลก่อนนะคะแล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งโอเคปะดูสิก็ช่วงนี้อีเลิฟไปเยี่ยมนานหน่อยมากไม่เคยจะถามถึงไม่เคยจะนึกถึงเลิฟเลยแต่เลิฟมาหาแล้วเคาะประตูมีกุญแจเองแล้วไงก็ไม่รู้เปิดเข้ามาเองเลยหน่อยมากขึ้นตรงไหนไม่ขึ้นขึ้นตรงหน้าแล้วหน้าไม่มีทุนเลย
โอเค